ครับจะรายงาน
เปิดสิริด้วยนะครับ
กำลังก่อน
ในงีบไปหน่อยสด
ดูมีงีบบ้าง ดาวร่วงเลย
มาแล้วนะฮะ13 คนตอนนี้ 16:30 หวัดดีจ้า
ห้า
เผลอแป๊บๆมาอุดรแล้ว
เราอยู่อุดรแล้ว
หวัดดีหวัดดีทุกคนหวัดดีนะครับ
เหมือนแว่นรุ่นเดียวกันหมดเลยอะพวกเรา
หวัดดีนะครับ100 กว่าคน
อ๋อก็รุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ
ตีใหญ่รู้ว่า
สวัสดีทักทายเขาบอก
ชื่อร้านอะไร
เจ๊ไก่
29
อ๋อ 29เดี๋ยว
มาขอนแก่นไหมครับพรุ่งนี้เราไปขอนแก่นหรือว่าเราไปขึ้นเครื่องนะครับเพราะว่า เราขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่จากขอนแก่น ตอนนี้อยู่อุดรแล้วจ้า
เดี๋ยวให้เขาเช็คชื่อก่อน
ตามสไตล์สายแดกนะฮะ <laughs> มาอุดรก็มากินก่อนเลยเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าสรุปแล้ว <laughs> ไม่ได้ไปไหนสักร้าน แม่เจ้าของร้านทำให้กินนะครับคุณแม่แก
ผัก
อร่อยมาก
พริกสดมาก
ทำลาบกับทำอร่อยมาก ลาบหมูนะครับแล้วก็
ต้มยำไก่
ใช่
ไข่เจียว
ก็อร่อยไม่อร่อยเนี่ยคนในวงเป็นอิสลามเผลอกินไป2 คำอ่ะ
ปึ้งโป๊ะ
<laughs>
เจียวเบรก
ค่ะ
เขาบอกเจลเบรกแล้วครับเจลเบรกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ ในเมืองนะฮะ
เข้ามาในเมือง
เดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านเขาบอกเป็นสุดยอดส้มตำที่ ใครไปใครมาก็ต้องมากินนั่นคือส้มตำเจ๊ไก่ ใครเคยไปกินบ้างคอมเมนต์กันนะเฮ้ยนี่มาแล้วเห็นไหมส้มตำเจ๊ไก่อร่อยอร่อย
อ๋อ
นี่ครับผมกำลังจะไปนะฮะ
เจ๊เมื่อวานเขามาบอกว่า
ส้มตำเจ๊ไก่แซมฝากหวัดดีนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะแซม
สกลกับอะไรของพี่
สกล
พรุ่งนี้
สก
แต่มันเขาบอกวันที่19เรา confirm นครสวรรค์ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่18นครสวรรค์
นั่นแหละ
เดี๋ยว 19จะเป็นแถวพิจิตร
ส้มตำเจ๊ไก่กำลังจะไปสาขา 1นะฮะ
แต่ว่าสิบ
ไม่
เขาบอกว่า
ไอ้สกลนะไม่ใช่
อร่อย
สกลจะเดี๋ยวจะดูเพราะสกลคือเราเปลี่ยนจากสกลมาเป็นที่นี่ไง
กว่าสาขา 2 ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ว่าผมว่าจริงๆเรื่องนี้เกี่ยวเหมือนกันนะเพราะจริงๆมันอยู่ที่คนทำอ่ะ
แต่เขา มาวันที่ 19 ลอง
ไม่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 เดี๋ยวพี่พูดได้
หลายร้านที่ผมไปอย่างเงี้ยมี 2-3 สาขาเนี่ย เว้ยสาขาแรกอร่อยกว่า
เพราะว่าพี่เมื่อวานพี่คุยแล้วว่าพี่ถ้างั้นอ่ะ19นะก็ให้เอาแถวพิจิตรแถวนั้นมันใกล้ๆเพราะถ้าไม่ขึ้นเชียงรายถ้าเชียงรายยังไม่ firm
อะไรเงี้ย วันก่อนเจอรุ่นน้องที่โรงเรียน มันทำเป็นเขาเรียกไอ้
เชียงใหม่เขาโง่ได้
เออ
ไก่ อบโอ่ง อยู่แถวตรงเพชรบุรีอ่ะ สาขา4
นะ
แล้วบอกโหแม่งรุ่งแล้วนี่หว่าเปิด4สาขาแม่งรวยแล้วอ่ะ เปล่าผมเปิดสาขา4เลยครับพี่ บอกเอาเฮ้ย
เป็น
เป็นเทคนิค
ทำไมวะ
ชื่อร้าน
เป็นเทคนิค
บอกว่าเอาก็ผมไล่เอาพี่4แล้วเดี๋ยวผมค่อยตามมา3
มันเป็นเทคนิค
2 1พอเปิด4แล้วมันดูเหมือนเฮ้ยมึงต้องอร่อยแน่ๆเลยมึงถึงมี4 สาขา
มันเหมือน Star Wars ไง Star Wars ไล่ไล่ย้อนย้อนกลับ
บอกเฮ้ยมุกนี้มึงได้ว่ะคือเราเปิดเจอร้านไหนแบบขับรถใช่ไหม แล้วก็บอกเนี่ยเทคนิคเนี้ยทำกันหลายหลายเจ้าไอ้พวกร้านที่แบบเคยเห็นไหมที่แบบขายพวกแบบของริมทางอ่ะเจ๊
อ่าฮะอ่าฮะ เตรียมทางใช่พวก
ไอ้ที่เวลาขับ
โรตีสายไหม
อะไรเงี้ยที่มันชอบขายเหมือนกันอ่ะ
ไก่ต้มน้ำปลา
วิเชียรบุรี
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ขับไปสมมุติเราเจออย่างเงี้ยมันก็ขายมันก็สมมุติอ่ะสมมุติโรตีสายไหม
ใช่
โรตีสายไหมเราก็เลยไปเพราะเรารู้แม่งมีเยอะ
ไปที่หาดใหญ่ไหม
พอไปอีกเจ้าโรตีสายไหมเจ้าเก่าเราก็ยังไม่อะไร ไปถึง
ไปอีกที
โรตีสายไหม อร่อยที่สุด มันก็ยังไม่พอนะ
มันต้องมี
มาจอดตรงไหนวะ
ยิ่งกว่ามันต้องมียิ่งกว่า
ไม่มาจอดตรงโรตีสายไหมเจ้าสุดท้ายแล้วจ้า
เจ้าสุดท้าย
แม่งเบรกรถเอียดเลยเพราะรู้เดี๋ยวแม่งไม่มีแล้วไง
ไป
โอเคเทค
ผมชอบเจ้านี้พี่
นิคนี้ได้เว้ย
มีอยู่ร้าน
จริงๆจริงๆชอบ
แล้วพีค
แล้วนี่เราก็กำลังจะไปนี่นะครับ
<laughs> มันเป็นการตลาด ส้มตำเจ๊ไก่
ส้มตำเจ๊ไก่
แต่เจ๊มากแล้ว
นะครับ
เจ๊แล้วบอก
อร่อยไหมครับนี่เขาบอกคนอุดรยืนยันว่าอร่อยนะฮะ นะครับใครชอบส้มตำเจ๊ไก่ก็ ยืนยันค่ะว่าอร่อยจริงเห็นดาราไปเยอะ แต่เราไม่เคยไปเนาะปกติเรามาอุดรเราจะไปกินร้านนี้
แหนมเนือง
แหนม
อะไรนะ
แหนมเนือง
เนือง
ไม่ใช่หนันเมืองไอ้นั้นไปกินอยู่ละอันนั้นมันไอ้วีทีเนาะแต่ว่ามันจะเป็นอีกร้านนึงอะที่เดี๋ยวนะ ครัวคุณนิด
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
ครัวคุณนิดอาหารอีสานนะฮะ
ที่อยู่ตรงโซน
อ่อมกบ
อ่า
ลาบหมู อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เดี๋ยววันนี้เราไปกินส้มตำนะส้มแนวแบบส้มตำไก่ย่างแล้วก็มี อื่นๆอีกเล็กน้อยประกอบเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ๊ไก่จะใจถึงแล้วเปล่า
เราหยอดแล้วเราหยอดแล้ว
แอบยับไว้เป็นใน
ขอ ขอให้เข้าใจตามนั้น
ไม่บอกอย่าเผลอถ่ายรูปแล้วกัน แก๊งนี้นี่แบบน่ากลัวมาก ทำงานเป็นทีม
เมื่อวานก็คือร้านข้าวต้มใส่
จะมีตัวยับ
ต้มก็คือไม่ เกรงใจ
ร้านแค่นั้นเดียว
นี่ก็สวัสดีพี่ปะบูค่ะ
แต่ก็อร่อยนะข้าวต้ม อ๋อสวัสดีค่ะ
คิดถึงพี่บ
อันนี้พี่เอิงคู่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ไข่เอ่ย
พี่โดมทำไมไม่มาเชียงใหม่วันนี้เลยบอกได้นะครับฝากจ่ายค่าปรับเจ้าภาพด้วยครับคืนนี้
หนักกว่าค่าตั๋ว
คืนนี้ต้องเล่นที่ตะวันแดงที่อุดรนะครับ ก็
สาดแสงเดือด
ใครอยู่อุดรมาตะวันแดงมาหนุกกันมาหนุกกันคืนนี้จัดเต็ม
นี่น้องบาสจะสาดโชว์นะน้องบาสจะฉายแสง
รับรองเจอผมเต็มวงครับ คืนนี้
เต็มวง
เต็ม
เต็มวงแน่นอน
เต็มวง
วง
เต็มวงเลย
เราไม่ได้มา full band เรามาเต็มวง
เต็มวง คืนนี้นะครับ
เพราะเมื่อคืนวงก็เต็มเลยครับ
ตะวันแดงเต็มวง เมื่อคืนเขาเรียกคาวง
เต็มประตูเลย
ออกไม่ได้เลยครับ
พวกเรา
แหม
ไม่กล้วย
เสียงดังนะกล้วย
ต้องบอกเต็มประตูเลยครับเดี๋ยว
ครับ
ครับ
พอดีพูดเพราะเป็นวงพูดเพราะ
เนี่ย ไม่ได้โหมดไลฟ์โหมดไลฟ์นะ
ไม่รู้ว่ามันมาเปิดประตูห้องผิดมาเปิดห้องพี่อ่ะ
เราเป็นคน
ไม่มันต้องใครอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ผมเห็นแล้วยืนหงุดหงิดอยู่ทำไมใคร
เข้าใจผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผมเห็นอยู่ยืนแบบหงุดหงิดแล้วอ่ะ
ข อเสียงวง The Hood หน่อยครับ The Hood
ครับ
เปลี่ยนแล้วเป็นวง Man in the Toilet
เฮ้ยอะไร
ไม่เอา
ชื่อไลฟ์
ไม่เอาต้องชื่อนี่ไว้ภูดอภูดอภูดอ
วันนี้ก็บอกอย่าลืมไปถ่ายรูปกับเป็ด จริงๆว่าจะไปวิ่งหนองประจักษ์อยู่แล้ววันนี้เย็นนี้วิ่งแน่นอน
ไลแมน <laughs> ชื่อวงไลแมน
ไม่เอาเว้ย
เผื่อสปอนเซอร์เข้าด้วย
เย็นนี้จะไปวิ่งสัก
เราเปลี่ยนใหม่ชื่อวงภูดอ
ผมว่าสัก 4 โมงกำลังดีเดี๋ยวนี้มันมืดเร็วนะครับ
เชื่อพี่
ก็ต้องรีบวิ่งหน่อย แต่ตอนนี้ไม่ไหวละต้องขอกินก่อน
โอ้จ้า
เพราะว่า ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะฮะยิงตรงมาหาเจ๊ไก่
สวัสดีอุดรไม่มีมอส
จริงเปล่า
ไม่จริง
เอางี้ดีกว่าใครอยากจะเจออยากจะทักทายกันเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านเจ๊ไก่ตอนนี้เลยดีกว่า หรือใครสนใจอยากจะมาเลี้ยงวง The Hood
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพเราต้องทำเจ้าภาพ
นะฮะก็ เชิญได้เลยนะจ๊ะ
กินน้อยกินน้อยคนน้อยกินน้อย
ดูจากตัวเนี่ย
มีคนบอกสายฮาทั้งวงเลยนะครับ
นะครับ
<laughs> โคราชมีคิวไหมครับเล่นไปแล้วนะครับประมาณปลายเดือนที่แล้ว2
2 อาทิตย์
อาทิตย์ที่แล้ว
3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์
เดี๋ยวไปใหม่ไง
ครับเล่นยูบาร์นะครับเล่นยูบาร์โคราชไปแล้วแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามียูบาร์อุบลนะเรา
ปีหน้าไปใหม่
กับศรีสะเกษ
มีอุบล แล้วก็ใกล้ๆโคราชเรามีปากช่องวันที่
ใช่
ใช่
30เราเล่นร้านเฟก นะฮะ ไม่ใช่เฟกซอย4นะฮะ
ลองชวน มากินข้าวไหม ไอ้แม็ก
คนละอันกันนะฮะ อันนั้นนั่นร้านเฟกอันนั้นบาร์เกนะฮะใช่ไหมฮะ
ชวนแม็กมากินข้าวไหม ใช่ครับ
ซอย4อันนี้อยู่ปากช่องนะครับ
ถามเจ๊แท็บได้
จะทำบ่อยๆเหรอ
ใช่ เกสเด็กเยอะ
โอ้แต่คอนเสิร์ตเยอะนะ
ใจไม่ถึง
ตอนนี้ก็กำลังนะครับ มุ่งหน้าไปร้านเจ๊ไก่ผมเชื่อว่าเวลาประมาณนี้คนน่าจะยังเยอะ แน่ๆ
เลยเที่ยงไปหมาด
นะ เอ๊ะไปเซอร์ กินข้าวไหม ไปเซอร์
มีคนแนะนำนะฮะร้านนู้นร้านนี้มาเรื่อยๆบาเบลบาเบล ไม่รู้เป็นไงร้านบาเบล
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอครับ อย่างใครบอกถึง
เจ๊ไก่ส้มตำสาขา
เจ๊ไก่สาขาไหนสาขาหนึ่งครับผมมีคนบอกว่าสาขาหนึ่งอร่อยกว่า เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยกินสักสาขานะฮะ
มันมินเนาะ
วิ่งสัก5 โมงมาไหมล่ะจ๊ะ
ไม่ชัวร์
ใครอยากมาวิ่งกับเรามาได้เลย
วิ่งรอบเป็ดกันนะ
วิ่งหนองประจักษ์
วิ่งดู
ผมคงไปสัก4 โมงครับ5 โมงเดี๋ยวผมติด sound check นะฮะ4 โมงเดี๋ยวไปลุยกันกำลังดี
ว่าไป
รอย่อย
ถ้ามีถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างเมื่อคืนเราคงวิ่งแย่
<laughs>
ยังจะ
เฮ้ยแสดงว่าเมื่อคืนเครื่องดื่มทำงานเองใจเลยสู้เนี่ย
ไอ้พวก ไอ้ ที่เขาขุดเจอพวกซากฟอสซิลไดโนเสาร์นี่เขาเจอที่ขอนแก่นกันนี่ไหมเหรอ
เจอที่
ที่นี่ก็มี
เจอที่หนองคายเฉยเลย
เออ อันนี้ ไปเจอ
คนละยุคพี่ฟอสซิล
ไปเจอฟอสซิลไปเจอฟอ
คนละยุคกัน
อันนี้ Ice Age ประมาณ10,000 กว่าปีที่แล้ว ยังไม่นานมาก
ใช่
อ๋อยุคอาจก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ละเขาเรียกอะไรอ่ะ มีการ มีการเคลื่อนย้ายฝูงไปแถบริมแม่น้ำโขงในอดีต
หัวหน้าวงพาไปเรียนประวัติศาสตร์โลก
อาจจะมีนะ เส้นทางอพยพของช้างแมมมอส ในอดีต
มาตามแม่น้ำแยงซีเกียง
<laughs>
ไปจีน ไปไกล ดูแบบรู้เรื่อง
เดี๋ยวน้องๆที่ดูไลฟ์อยู่แบบพวกพี่คุยอะไรกันคะ หนูงง อ่ะเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์พี่กล้วยหน่อยครับ หนึ่งในผู้เจอ กับซาก ฟอสซิล
ผมไม่เกี่ยวครับ
มอส
ผมมารถพระป่าผมไม่เกี่ยวครับ
เป็นไงบ้างครับ ได้ข่าวว่า
ต้องถามเอิงต้องถามเอิงครับ
หัวหน้าวงนะครับ
ปกติแล้วเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมครับ
โอ้โหพี่ผมไม่เกี่ยวผมนอนแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัวไหมครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในผู้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ไอ้ตัวนี้แหละ
นี่ครับนี่แหละครับผู้กล้าเอาหอกไปแทงแมมมอสมา
ปกติเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมครับ
เฮ้ยน่ากลัวมากครับพี่
คิดว่าเป็นของจริงหรือว่าเรา
เราคิดไปเอง
ถ้า
ตาฝาดหรือเปล่า
เห็นนี่ถ้าเห็นจากตามเมื่อคืนก็น่าจะจริงนะ
เหรอฮะเดินตัวเป็นๆเลยเหรอ
ใช่ฮะ
อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ฟอสซิลแล้วสิ
เต็มประตูครับ
ประตูนี่เราหรือเขา
เขาเลย
อ๋อ ดูว่าเราซัดไปเต็มประตูเลยนะไม่ใช่เลย
น่ากลัว
เอาหอกจิ้มหอกหักนะครับ ด้านไหน
ถึงแล้วเลย
ใกล้ถึงละ
นี่มั้ง
ให้ดูบรรยากาศในรถของเรานะฮะว่า เราก็เดินทางกันแบบนี้ล่ะ นี่สบายสบาย
เจ๊ไก่ข้างใน
เจ๊ไก่ส้มตำเจ๊ไก่
นอนไม่นอน
หมอนหาย
หมอนหายหมอนหาย
อุดรไม่มีหมอน
โดนใคร
ต้นตำรับนะครับอุดรไม่มีหมอน
มาถึงแล้วจ้าเจ๊ไก่
เย่
อ๋อร้านนี้แหละที่เคยมากินที่เคยมากิน
มีกี่สาขาครับ
หลายอีก
มีหุ้นไหมครับร้านนี้
ไม่มี <laughs> ไม่พลาดไม่พลาด
มีหุ้นไหม
จะพาสะดุ้งเลย
จะว่าแบบ
โอ้คนเต็มร้านเลย
ถึงกับไม่ถึงกับต้องมาคอมเมนต์อยู่ในไลฟ์กันเลยทีเดียวว่า
เว้ยอย่างเงี้ย รับรองได้ทานฟรีแน่
กดดันมากเลยครับ
ถ่ายรูปฟรีครับ
คนเยอะอย่างเงี้ย
คนเยอะมากเลยครับ
ขอลงก่อนก็ได้ครับ
ไม่ได้กินแน่นอนเลย
เฮ้ยเร็วเร็วอาหารเร็วอาหารเร็วอาหารเร็วอยู่ พี่เอานี่ขึ้นให้หน่อย
โต๊ะเต็ม
ไม่เต็มหรอก
โต๊ะเต็มเลย
โต๊ะเต็มเลย
ใส่แว่นก่อน
บาสไปดูครับ
ด่วนเลย
เปิดเลยครับ
ไปกันครับ
ตัด
เฮ้ยถือก็ไปเลยพี่เอิญกลับกล้องก่อน
กลับกล้องยังไงครับพี่
กดกลับกล้องก่อนดิ
ครับ นั่นเลย
กลับป่ะ เดี๋ยวเราพาไปตะลุยกันดูข้างในร้านเจ๊ไก่ ครับ
ครับ
แก๊งทัวร์จีนนะครับ
อ๋อดีครับช่วงหลังว่าช้อน
ตามมานะครับ
ครับพี่ แดดดี
เดี๋ยวเราต้องคิดชื่อรายการที่เราไลฟ์แบบนี้เราว่าชื่อรายการอะไรดี
อันนี้ชื่อตอนนะครับอุดรไม่มีหมอน โอ้ ข้างในว่างอยู่นะพี่
ข้างไหนดี เหรอตรงนี้เลยเหรอ
ด้านในแถวยาวว่าง
เหรอพี่
อยากเล่น
ไม่มีหมอนอยู่นอน รอพี่โดมถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่กูจะอเมริกาโน่เย็นก่อนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ถือนะครับเมื่อย ดูพี่โดมถ่ายรูปไปก่อนนะครับ
ถ่ายรูปไปก่อนนะคะ อาหารสั่งมาเร็ว
มีคนแนะนำตำปูปลาร้านะครับ
เอาตำไทยครับเจ๊มีการหันมาสั่งด้วย หิวหิว เอาตำไทยครับเจ๊ก็ไก่ย่างผมว่าส้มตำก็สั่งใครอยากกินตำอะไรก็แยกๆกันได้นะ โอ้ยแต่ผมไม่เอาที่ใหญ่นะพี่ผมเอาตำไทยที่ปกติ ไม่ติดตัด
ตัวเลยพี่
โอ้
เอาหนึ่งตัวก่อนแล้วกันเนาะอะไรอีก
ดูขนาดก่อนก็ได้ครับเจ๊
ค่ะ
มีอีกตัวหนึงเลย
ไม่รู้เลยพี่ยังไม่ได้ดู
ปลาทับทิมเผา
คนถิ่นคนถิ่น คนร้อยเอ็ดเนาะคนถิ่นคนถิ่น พี่แบงค์บอกเพิ่งมากิน
อะไรอีกนะ เร็วค่ะ หมูยอ
หมูยอนึ่งครับ
หมูยอนึ่ง
ได้เยอะนะพี่
สองนะ
แกง
ปลากี่ตัวสอง
ฟังอาหารก่อนนะครับ
ไอ้โย
ไก่โย
ใครสั่งใครตำ ใครเอาปลาร้าโซโล่เลยนะฮะผมขอตำไทยดีกว่า ตำไทยบวก2เดี๋ยวเรามาสั่งแล้วนะฮะตอนนี้ เฮ้ มาดูเดี๋ยวให้ดูเมนูให้ดูเมนู
ตำไทยไข่เค็มครับ
คนอุดรคงกินหมดแล้วล่ะร้านนี้ทะลุปูโป่งกันไปหมดแล้วแต่ว่า เรา แล้วมันต้องมีต้มไก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่น้ำแกง
ใบมะขาม
โอ้โหอร่อยเลยนะอย่างนั้นน่ะอร่อยมากเลยนะอย่างนั้นน่ะ แต่ร้านเขาจะมีเหรอไม่มีอ่ะดิ
เมนูต้มยังมองไม่เห็น
ไม่มีครับ ผมเอาตำไทยกับแล้วเขามีไก่ย่างอะไรเนี่ยเหรอ
สั่งไก่ย่างมาตัวหนึ่ง
ไก่ ตัวเดียวอ่ะพี่ไม่พอหรอกผมว่า
พี่โดมมีแต่ต้มแซ่
เอาสองตัว
เอาตัวไปเลย
บกระดูกหมูอ่อนครับ
เหรอจ๊ะเอาไหมจ๊ะเอาไหมต้มแซ่บไหม
ได้พี่
เอาต้มแซ่บมาสองหม้อแล้วนะครับ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
แซ่บสอง
ครับ เฮ้ยโอ้โหแต่เขามีพวกแกงหน่อไม้แกงอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ถ้างั้นเอาต้มแซ่บหนึ่งไหมแกงหน่อไม้ไหม
ชอบป่ะ ไม่พี่ต้มแซ่บหลายดีละ
กลืนน้ำลาย
โล่งๆ หิว
หิว
เฮ้ยแต่เห็ดเผาะน่ากิน
เออเห็ดเผาะไหม
หิวหิว
เห็ดเผาะเลยพี่ไหม
ได้
ผมเพื่อนกล้วยไม่นั่งอ่ะ
โอ้โอ้
จะไปสั่งกาแฟมีใครเอาไหมครับ
น่ากินมากนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวไปพาไปกินร้านอร่อย
กาแฟเหรอ
เขาบอกคนอุดรยินดีต้อนรับขอบคุณมากครับผม
ไม่เอาก่อนละเดี๋ยวค่อยไปกินแก้ว ล้างหน้า
นะ มีคนบอกว่าดีจ้าเอิง คนเยอะมากใช่ใช่เข้ามาคนเยอะเลยนะฮะ
เจ้าหนี้หรือเปล่า <laughs> มาสิมาเจ้าหนี้หรือเปล่า
เจ้านี่ หวัดดีจ้าเอิง
จะรีบจ่ายนะครับ
<laughs> ตอนนี้เราหิวเราเลยอยากกินไปหมด
ตอนนี้มีไก่ย่างสองตำ
คอหมูย่างหนึ่ง
หมูย่าง
ข้าวเหนียวครับ
เขาจะไกลพี่
ข้าวเหนียวพี่ใครเอาข้าวเหนียวครับ
มึงไปไหน ครับพี่เฮ้ย
เหนียวเหนียวเหนียวใครเหนียวใครสวย
ข้าวเหนียวหมดเลย
ก็สวยฮะ
ข้าวสวย
สวย
ข้าวเหนียว
สวย
ข้าวเหนียว
เหนียวหมดเลยพี่
มันเป็นไม้
หนึ่งสองสามสี่
8 คน 9
ห้าหก
ข้าวเหนียวเป็นกระติบใช่ไหมคะ
โอเคครับ
เอามาห้าก่อนไหมข้าวเหนียวห้า
ได้พี่อ่ะห้า
ข้าวสวยหนึ่ง
เรา10 คน
9พี่มัน
9ครับข้าวเหนียวหนึ่งครับ
ข้าวเหนียวมัน กระติบเล็ก
กระติบเล็กครับ
อ่ะ
อืมจัดมาเลยพี่
ข้าวเหนียว 9ข้าวสวยหนึ่ง
ก้าวไปเลย
กินหมดนะ
โอ้โหหมดอยู่แล้วพี่จะเบิ้ลด้วยอ่ะดิ
โอเค
มันผู้ชายกินกันมหาศาล
ตอนนี้นะตอนนี้มีไก่สองส้มตำ
สาวชายเหรอ
ปลาทับทิมหมูยอตำไทยไข่เค็มหมูแซ่บ
อืม
แกงเห็ดเผาะแกงหน่อไม้คอหมูย่างข้าวเหนียว
อืม นั่นแหละครับ
เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มเนาะ
แค่นี้ก่อน
ใช่พี่พอแล้วครับ
เอาน้ำมะพร้าวปั่นไหมครับ
มีข้าวสวยด้วย
หนึ่งครับ บวกหนึ่ง
เออ
เฮ้ยพี่นัท ของเก่ายังไม่หมดเลยเล่งอีกแล้วเหรอ
ไม่แตงโม
เห็นสีแล้วมัน
แตงโมแตงโมที่รัก
ที่ เอาน้ำมะพร้าวไหมครับมีเป็นลูกกับปั่นครับ
เอาครับ เป็นลูกจ้ะ
เอาหนึ่งลูก
น้ำมะพร้าวมาเลยครับรับน้ำมะพร้าวไหมครับ
ล้างหน้าล้างตาเลยครับ
ล้างล้าง
ล้างตาเมื่อคืนออกหน่อย
ล้างตาหน่อย
ล้างซากฟอสซิลออกหน่อย
ฝากแตงโมด้วยนะฮะแตงโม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 
อ่านั่นนั่นนั่น
โอ้โหมาเลยมาเลยมาเลย
เออแตงโมด้วยนะแตงโมแตงโม
นั่นนะ น้องจินหน่อยน้องจิน
แตงโมแตงโมแตงโม
โอ้เสียงเป็นไรเสียงเป็นไร
เสียงหายเสียงหาย
ผมว่าเอ๊ะเดอะฮูดนี่เป็นวงหรือเป็นคณะครับสรุปแล้ว
ชงกันไปชงกันมาครับ
ชงกัน นะฮะ กองตีไม่เคยจบเพลงเลย
เพื่อเอาไหม
ส่งก่อน
น้ำเปล่า
ตึกโป๊ะ แม่
เนี่ย
ครับเป็นตัว นี่เลยอีสานแน่นอน ยำมาม่า
มา ช่วงนี้น่าดูกว่าช่วง6 โมงเย็นอีก คืออะไรวะ6 โมงเย็นคืออะไรนะ
นั่นแหละพี่รายการ
รายการประจำ
อ๋อ รายการอะไรวะ
รายการพิเศษนะ
อุ้ย อ๋อโอ้ตายโอ้โห งง
อย่าพูดถึงเลยครับ
อย่าพูดเลยดูตาบวมบวมบวมนี่ครับโอ้โหนอนเกือบเช้า แม่
เปิดเลิกดึกไปไหน
หนองประจักษ์หนูไปวิ่งเล่นตั้งแต่เด็กๆบรรยากาศดีไปแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวจะไปวิ่งเอางี้เลยชวนเป็นจิตจลักษณะ4 โมง 4 โมงครึ่งไปเจอกันหนองประจักษ์วิ่งกันวิ่งด้วยกันแต่ชุดวิ่งมาให้พร้อมเดี๋ยวไปลุยกัน คุณอุดรยินดีต้อนรับ
ปูปลาร้ามาแล้วค่ะ
ปูปลาร้าของใครเอ่ย
ของเรา
นู่น